ขอถือโอกาสแสดงความชื่นชมยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษา ที่มีความรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ จนนำมาซึ่งความสำเร็จ และความปลื้มใจในวันนี้ ขอเน้นย้ำว่าคณาจารย์ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน มีความปรารถนาดีต่อผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ขอให้ทุกคน ที่ผ่านการหลักสูตรต่างๆ ทั้งรุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3 มีความมุ่งมั่น และตั้งใจ ที่จะนำความรู้ตลอดจนประสบการณ์ที่ได้รับจาก
สูงอายุ โดยทั้ง 3 หน่วยงานได้ จัดทำโครงการอบรมระยะสั้นในหลักสูตร 420 ชั่วโมง โดยมีวิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญ ในการพัฒนาผู้ที่สนใจจะมาประกอบอาชีพดูแลผู้สูงอายุ